อ่ะคุณก็พูดตี
<laughs> วันนี้ฉากแปลกๆนะพี่ต่อวันนี้มาทำอะไร
ก็จะพามาดูดอกต้นลำไยนะช่วงนี้ ลำไยเริ่มออกดอกแล้วนี่ดู เต็มบ้านเลยตอนนี้เห็นปะ
อืมอันนี้ไม่ใช่บ้านเรานี่บ้านแม่
เออดอกเยอะมาก
ช่วงนี้คือช่วงที่เราถ่ายก็ประมาณ ต้นมีนาเนาะแล้วก็ที่เห็นเราใส่หน้ากากอย่างเงี้ยก็คือฝุ่นเยอะมากตอนนี้ที่นี่นะ
เนี่ยให้ดูไม่รู้เห็นปะดูไปที่เขา
อืม
เดี๋ยวเห็นปะ อันนี้ไม่ใช่หมอกนะมันเป็นควัน
ใช่มันเป็นฝุ่นหมดเลย
เป็นฝุ่นไม่ใช่ จะพามาดูโปรเจกต์ที่ ทำมาน่าจะ
2-3 ปี
3 ปีได้ไหม2-3 ปีถ้าเกิดใครติดตามเราบางคนอาจจะลืมไปแล้วล่ะ
แต่ว่าพี่ต่อยังไม่ลืมนะ
แต่พี่พามาดูนะก็คือเดี๋ยวพามาอัปเดตน้องสับปะรด พาไปดูแล้วกันพูดเยอะป่ะ
<laughs> เฮ้ยอันนี้ต้นทุเรียนพ่อดีมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ทำเลมันดีของพ่อมันเลยดูแบบ
โตขึ้นเยอะเลยคุณแล้วคือไง
อันนี้ไม่ใช่ของพ่อนะต้นทุเรียน
อ่ะของใคร
อีกหน่อยจะเป็นของพี่ละ
โอ้อันเนี้ยดูดิมีต้นลำไยขนาบข้างคือมีต้นพี่เลี้ยงนะก็คือแบบอยู่ดีมากเลยอ่ะแบบสภาพดีโตไว
อย่างน้อยพี่ก็ได้กินละนะต้นนี้
ใช่อ่ะมา
นี่ น้องสับปะรดหลังจากเราปลูกมา 2-3 ปีเราได้เห็นลูกออกแล้ว
เราต้องบอกเพื่อนก่อนว่า ก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้เราได้มายังไงต้นสับปะรดตรงนี้
ก็ซื้อกินนี่แหละแล้วก็ตัดไอ้ตรงนี้มันน่ะเราตัดตรงนี้แล้วมาปลูก
นี่ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะตรงนี้เนาะ
ตัดตรงนี้
เฮ้ยในที่สุดน้องก็ขึ้นแล้วอ่ะ
อันนี้ปลูกตั้งแต่อยู่ก่อนที่จะย้ายมานี่อีกนะตอนที่อยู่กรุงเทพนู่นนะ
ใช่ อ่ะประมาณ3 ปี
ตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้กินแล้วแหละแต่ก็ปลูกทิ้งไว้ ไม่ได้ดู
อันนี้เราลงทุนแบบว่าย้ายมาจากกรุงเทพไปเนาะเรามาทางเป็นกระถางใช่ไหม
ใช่ก็ เอามาด้วย
เออ2 ต้นที่เราปลูกไว้ ในที่สุดน้องก็ออกผลให้เห็นน่ะคือตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันจะไม่รอดแล้วนะเนี่ย
ไม่มันรอดแต่คือมันก็แบบโตไปของมันเงี้ยมันเผื่อใคร ที่ ยังติดตามอยู่นะก็ตอนนี้ก็ได้เห็นลูกสับปะรดลูกแรกละ
อีกต้นหนึ่งยังไม่ขึ้น
ต้นนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะ
เฮ้ยถ้าเกิดมันโตเราต้องมาปอกชิมแล้วนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวถ้ามันโตจนได้ที่ กินได้แล้วเดี๋ยวจะมา ลอง กินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะ
อืม
ก็ไม่มีไรวันนี้ก็มาอัปเดตสับปะรดนี่แหละแล้วก็มาอัปเดตช่วงนี้คือ เนี่ยอย่างที่เห็นช่วงนี้ลำไยกำลังออกช่อออกดอก
นี่
เดี๋ยวก็ออกผลเดี๋ยวไปจับสิ
<laughs> โอ้แต่ว่า มันออกดอกดีมากเลยอ่ะคุณที่แม่เลยดิตรงเนี้ยหลังบ้านนะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นเพราะปุ๋ยมันดีเปล่า
อยู่ใกล้บ้านก็ดูแลดี
อืม อุ้ยแต่ที่แน่ๆทุเรียนน่ะได้กินแน่ๆเลยคุณ
นี่เห็นป่ะอันนี้เริ่ม
ต้นแบบแข็งแรงมาก
เป็นลูกแล้วเห็นป่ะเนี่ย
ไหน เออ เออ ใช่ แล้ว
อันนี้คือลูกลำไยแล้วเล็กๆเนี่ย
อ๋อ น้อง
มันก็ต้องรอจนกว่ามันจะโตไปแต่อันนี้เหมือนดอกอันนี้เหมือนดอกมันฝ่อไปเห็นป่ะมันก็ติดเท่านี้แหละเท่าที่เห็น
คือน้องจะผลัดดอกออกเหรอ เออ แต่ต้นที่บ้านอ่ะ พ่อดูแลตลอดอยู่แล้วไงแบบพ่อมาเดินดูกลางคืนเงี้ยบางทีดูแบบแมลงเงี้ย เออ มาแอบกินหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าปลูกลำไยที่นี่ก็ที่บ้านพ่อก็ยังแบบก็มีฉีดสารอยู่นะมันไม่ถึงกับออร์แกนิก
อืม
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติพี่กับคุณเล็กได้ปลูกก็อยากจะลองทำแบบไม่แบบไร้สารดูไม่รู้จะได้ไหมนะ
ต้องทำให้ได้แหละ
แต่พี่อยากจะทำให้ได้เผื่
เพราะว่าเราอยากทำให้มันเป็นออร์แกนิกไง
อจะได้แบ่งให้เพื่อนๆได้ลองกินกันไงแบบไม่มีสารพิษถ้าเราทำสองคนเราจะทำแบบไม่มีสารพิษ
เออ อืม
นะ แต่อันนี้เดี๋ยว ต้นนี้ถ้าเกิดออกลูก อันนี้คือต้องบอกก่อนไม่ออร์แกนิกถ้าเกิดใครอยากกินเดี๋ยวอาจจะ แบ่งให้ไปลองชิมดูนะ
อืม
ก็คือถ้าเกิดมันแบบพ่นสารนะคือเวลาเราแกะเราก็อย่าไปเอาปากกัดแค่นั้นเอง
ใช้มือล้างมือก่อน
เออ
ล้าง
ใช่
ลูกลำไยก่อน
ใช่ล้างลูกลำไยแล้วก็แกะกินได้ปกติมันไม่อันตรายนะ
กินข้างใน ไปเราไป present ขนุนแม่ดีกว่าวันนี้แม่แกะขนุนพี่ทอย ไปพาไปดูต้นขนุนหลังบ้านก่อนอร่อยมาก
เออ
แต่ว่าขนุนเนี่ยอันเนี้ยออร์แกนิกเลยไม่ได้ฉีดสาร
เออ ขนุนนี่เป็นขนุนแบบออร์แกนิก
แม่แกะไว้ให้แล้วพี่ต่อยเดี๋ยวเอามาชิมให้เพื่อนๆดูอยู่ในตู้เย็น
โอ้นี่ยังเหลืออยู่นะนี่ยังเหลืออยู่
อืม ดู location ก่อนอยู่หลังตรงนี้เลย ห้องน้ำปุ๋ยดี
นี่ ยังมีได้กินโหเนี่ยเห็นร่องรอยไหมเนี่ย
ใช่ใช่ได้กินไหม
ตัดไปหลายลูกเลยเนี่ย
นี่ไงข้างบนมีอีกลูก
นี่ต้นแม่ปลูกแค่ปีกว่าเองนะ
คุณดูคุณดูนี่จะงอกอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ
เออ เออเนี่ย
ไหนๆเอาเล็ก
นี่แล้วเดี๋ยวคือต้นนี้อร่อยมากเลยขอบอก
ๆมากๆคือแบบว่ามีแบบร้อยให้ร้อยเลยอ่ะสุดยอด
ตอนแรกกะจะแบบเอามา
ไปพี่ต่อยไปเอาตู้เย็นมาให้เพื่อนดู
แบบ steam ขายแต่ว่ามันไม่เคยเหลือไงก็เลยว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมันเหลือจริงเดี๋ยวจะแบ่งให้กินแล้วกันนะ
คน กลัวมันจะเสียก่อนระหว่างทางพี่ต่อยไปเอาขนุนมา
เออ
อยู่ในตู้เย็น
ก็ต้องเข้าฝั่งนู้น
ให้แม่เนี่ยให้แม่ให้ดิ
แม่เปิดให้หน่อยดิ
เอาให้เพื่อนดูขนุนหลังบ้านอร่อยมาก ดูสิ
ไม่ อันนี้คือแม่แกะไปแล้วคือ
อืม
กลิ่นหอมตั้งแต่ไกลแล้วคือแบบยังไม่ได้เข้ามาคุณลิกเขารู้แล้วว่าแม่ทำขนมไง
<chuckles> เออถามแม่เลยแม่แกะขนุนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยว เออ
อ่ะเรามาชิมยั่วเพื่อนๆหน่อยโหยกลิ่นฟุ้งมากเลยอ่ะ
เนี่ยนะมัน สีมันก็จะออกแนวแบบส้มๆหน่อย
ฉ่ำๆเนาะ
หอม หอมหวาน
แม่ว่านี่ตัดก่อน
อันนี้ก็ล้ำแล้วนะประมาณนี้เลย
โอ้โห
แม่ตัดไปกี่แกนแล้วเดี๋ยวเนี่ยต้นเนี่ย
น่ากิน แม่ไม่นับแล้ว
อืม
<chuckles> กินบ่อย
แม่บอกให้กินไป4-5ลูกแล้วนะ
แล้วเวลาแกะทีไม่เคยเหลือนะ หมดเร็วเรียกง่ายว่าแค่พี่ต่อยคนเดียวก็น่าจะกินเกิน10 ชิ้นน่ะ
ก็มันอร่อยอ่ะ
น้ำตาลทั้งนั้นน่ะแต่ว่า <tsk> มันอร่อยจริงๆอ่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนทางเหนือไม่รู้ว่าบ้านอื่นเหมือนบ้านพี่ป่ะนะ
อืม
เนี่ยพี่เอากินกับข้าวเหนียวเนี่ยตั้งแต่เด็ก กินกับข้าว
เขาว่าไม่น่าแปลกหรอกมันอารมณ์เหมือนมะม่วงข้าวเหนียวเคยเห็นปะขนุนข้าวเหนียวน่ากินได้ด้วยกันได้แหละ
อืม
เออ
แต่พอตอนโตพี่รู้ว่า กินเปล่าๆฟินกว่า
อืมต้นมะละกอที่แม่ปลูกไว้ดูสิขึ้นแบบโหเยอะมาก
ข้าว
เอาไปทำส้มตำแบบ กินแบบมะละกอแบบสุกๆก็ได้ละหลายรอบละ
ตายแล้ว
ลำไยนี้ตรงนี้ก็
ก็ นั่นแหละ
ดกเหมือนกัน
ลำไยเดี๋ยวถ้าเหลือเดี๋ยวใครอยากได้ก็บอกนะเดี๋ยวขาย
นี่น้องมังคุดแม่โตแล้ว
ของแม่มีหลายใบแล้ว
ดมกลิ่นไปก่อน <laughs> กินไม่ได้ดมกลิ่นไปก่อน
เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็บอกแล้วกัน ถ้าเหลือเดี๋ยวขายถ้าไม่เหลือก็ไม่ขายแค่นั้นนะ แต่คิดว่าไม่น่าเหลือ
ขนุนออร์แกนิกอร่อยมาก
ของแม่ปลูกมันปีกว่า
อืม
เนี่ยได้กินนะโตเร็วมาก เดี๋ยวของเราก็มีเราปลูกไว้หลังบ้านเดี๋ยว น่าจะปีกว่า
สักปีหนึ่งปีกว่าๆได้กินโอเคประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้แหละ
อืม
แบบให้เพื่อนได้ดีใจกับเราว่าสับปะรด
ส่วน เออ
โตแล้ว
ส่วนสับปะรดเดี๋ยวถ้าเกิดมันโตจนแบบลูกมันตัดกินได้เดี๋ยวมา ทดสอบรสชาติให้ดูว่ามันจะอร่อยไหมนะ
อืม
สับปะรด3 ปี
<laughs> สับปะรด3 ปี
อืม
อันนี้ชื่อคอนเทนต์คลิปนี้นะสับปะรด3 ปี
ไปละ
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ไปกินข้าวก่อน